มินพีชญาเที่ยวทะเลไปต่อไม่ไหว โพสต์ข้อความชวนสงสัย เปิดภาพมินพีชญาอวดหุ่น หลังหยุดรับละครไปพักใจที่ทะเล เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่กำลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มไฮโซ โอ๊ตพิทักษ์สภาธรรมกันเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวมินพีชญาวัฒนามนตรี หลังจากที่ได้ไรรูปคู่ และต่างฝ่ายได้โพสต์ข้อความแปลกๆ ชวนสงสัยกันว่า เลิกกันแล้วหรือเปล่าเรียกได้ว่าช่วงคลายล็อกดาวน์ประเทศแบบนี้ เห็นดาราหลายๆคนเริ่มออกไปเที่ยวเช็คอินตามที่ต่างๆกันแล้ว อย่างนางเอกสาวมินพีชญาที่ช่วงนี้กำลังเช็คอินในโพสต์ภาพเที่ยวทะเล หลังจากที่ปล่อยรูปแล้วฮอตมาก ช่วงนี้ทำเอาประสาสาวโสด เรียกได้ว่าแต่ละช็อตทำเอาแฟนๆแทบลืมมองวิวสวยๆกันเลยทีเดียว เมื่อความสวยของมินนั้นแย่งซีนไปเต็มๆ เรียกว่าข่าวช่วงนี้มาแรงไม่แผ่วจริงๆค่ะ อย่างภาพล่าสุดที่มินเขียนแคปชั่นไว้ว่าแม่ถือไม้เรียวรอและรูปสุดท้ายแล้วค่ะแม่ ดูผ่านๆเหมือนจะหวานใส่ชุดสีชมพู แต่ท่อนล่างที่ใส่เป็นบิกินี่ตัวจิ๋ว ถึงจะมีผ้าบางๆมาปิดไว้ แต่ก็แอบเซ็กซี่ไม่เบา ทั้งโพสท่ายืนท่านั่ง งานนี้สงสัยว่ามินพีชญาต้องเสิร์ฟภาพสวยบ่อยๆซะแล้ว เพราะกระแสดีเกินต้านจริงๆค่ะสำหรับมินพีชญา โพสต์ข้อความความรักสวยงามอยู่เสมอ แต่อาจจะผิดที่ผิดเวลา แต่ไม่เคยผิดอย่างหนึ่งเลยก็คือ การที่เราได้รักใครสักคน ตอกย้ำสถานะโสด หลังจากที่โพสต์แคปชั่นว่า โสดก็ทำเอาแฟนคลับต่างๆสงสัยเรื่องราวความรักของนางเอกสาว มินพีชญาว่าตอนนี้สถานะหัวใจกับหนุ่มโอ๊ตพิทักษ์ เหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันหรือเปล่า แต่จากภาพต่างๆ รวมถึงแคปชั่นที่มี มินได้โพสต์นั้นทำให้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าความรักของเธอกำลังอยู่ในสภาวะเปราะบางสัมผัสได้จากทวิตล่าสุดของมินพีชญาที่ได้เขียนเรื่องราวความรักไว้ว่า ถึงจะอยู่แบบไร้คู่แต่ไม่ได้อยู่แบบไร้ค่า มินแค่พูด และอีกหนึ่งข้อความที่เธอได้ทิ้งไว้พร้อมกับตั้งคำถามปิดท้ายว่าจริงไหม ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ บางครั้งอาจผิดที่ผิดเวลา แต่สิ่งที่ไม่เคยผิดคือการที่เราได้รักใครบางคน จริงไหม หลายคนที่อ่านแล้วต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้มินพีชญากันยกใหญ่ ไม่รู้ว่าสถานะตอนนี้ของเธอเป็นโสดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือมินติดบัลลังก์สาวเซ็กซี่ไปแล้วจ้า